สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนความถี่ให้เป็น CH นะครับ ของ ICOM สอง จี เอ็กซ์ เอ ที เป็นตัวนี้นะครับ ICOM สอง จี เอ็กซ์ เอ ที นะครับ บางท่านก็อยากจะซ่อนความถี่นะครับไม่อยากให้เห็นความถี่บนหน้าจอนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็น CH แทนนะครับวิธี เปลี่ยนความถี่เป็น CH นะครับมันก็จะมีกดอยู่ สี่ปุ่มนะครับก็คือ หนึ่ง ปุ่มฟังก์ชันตัวนี้นะครับปุ่มฟังก์ชันตัวนี้ สอง ก็คือปุ่ม วี เอ็ม ซี ตัวนี้นะครับ สามนะครับก็คือ สแกนนะครับ สี่ก็คือปุ่ม High Low นะครับแล้วก็เปิดเครื่องนะครับกดแช่ไว้สี่ปุ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวขอ อ่าต่อไฟนิดนึงนะครับ ปึ๊บ อ่ะนะครับเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องปึ๊บ อ่าเปิดไฟก่อนนะครับอ่ะ เปิดเครื่องครับปึ๊บ อ่าถ้าอยู่ในโหมด C ไม่ได้นะครับต้องอยู่ในโหมดอ่า Memory นะครับเราถึงจะเปลี่ยน CH ให้เป็นความถี่ได้นะครับโดยกด วี เอ็ม ซี หนึ่งทีครับปุ๊บอ่าตัวนี้ก็คือโหมด วี เอฟ โอ ก็ไม่ได้นะครับกดซ้ำอีกหนึ่งทีครับปุ๊บ ให้อยู่ในโหมด เอ็ม อาร์ โหมดนี้เลยนะครับโหมด เอ็ม อาร์ นะครับเสร็จแล้วนะครับวิธีทำก็เริ่มตามขั้นตอนที่ บอกนะครับสี่จุดนะครับกดแช่ไว้สี่จุดอ่ะปิดเครื่องก่อนนะครับปิดเครื่องก่อน ปุ๊บอ้าวกด ฟังก์ชัน กด วี เอ็ม ซี กดสแกนกด High Low แล้วก็เปิดเครื่องนะครับอันนี้ถ้ามี สองคนมันจะง่ายนะครับถ้ามีคนเดียวมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวทำพร้อมกันนะครับกด ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแน่นๆนะครับกดให้แน่นๆทุกตัวนะทุกปุ่มนะครับ วี เอ็ม ซี แล้วก็ High Low นะปุ่มนี้นะครับแล้วก็สแกนนะครับอ่ากดแช่ปุ๊บ High Low สแกนแล้วก็เปิดเครื่องนะครับอันนี้ผม คนเดียวมันก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับปุ๊บ อันนี้นะครับ ปุ๊บ ปึ๊บ ขึ้นมาเอ่ย อ่าเห็นไหมครับเนี่ยมาแล้ว CH เห็นไหมครับอ่านะครับ วิธีเปลี่ยน ความถี่ให้เป็น CH ก็ไม่ยากนะครับเนี่ยครับอ่ากดนะครับฟังก์ชันฟังก์ชัน วี เอ็ม ซี สแกน High Low นะครับกด สี่ ปุ่มนี้แน่นๆ แล้วก็เปิดเครื่องอ่ามันก็จะเป็นอ่าแบบนี้เลยนะครับอ่าวิธี อ่าเปลี่ยน ความถี่ให้เป็น CH นะครับท่านที่ต้องการซ่อนความถี่นะครับ ไม่อยากให้คนอื่นรู้นะครับอ่ะก็ลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดูอ่าคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำเอา CH มาเป็นความถี่นะครับกลับกลับคืนมาให้เป็นความถี่ ว่าต้องกดตัวไหนบ้างนะครับคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับคลิปนี้มัน เวลามันไม่พอนะครับนะครับคลิปหน้านะครับคลิปหน้าวิธีเปลี่ยน CH เป็นความถี่ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ